ดูตากล้องของเราสิ ได้ปะ โอ้
มา
เอาถ่ายรูปรวมเอาเหรอพี่ต้าไม่ได้ถ่าย
พี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวช่วยนำเงินมาถ่ายรูป เร็วเร็ว ไม่กล้าบักไม่กล้าบวก
ชุนแป๊บดิ อีอี เฮ้นี่พอเรากัน พี่บ่าวเราเอ้นี่ มาตามมา
เออนายอย่างพี่กีตาร์ไม่ได้เนี่ย
ตามมา
เยอะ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 
ผ่านไปผ่านไปเลยไปไปไป
ไปเอาของกินก่อน เดินไปกันต่อจ้า กริ๊ง